บุญวาสนาบารมีของเจ้าภาพมาก มีคนมาล้นสวนฝ้ายนะ ล้นสวนฝ้ายเพราะฉะนั้นก็ เอียงข้างเข้าเอาเอียงข้างนะเราเอียงข้างเข้า ไล่หลุมต้นฝ้ายต้นหนึ่งเรารวมกันเป็นห้าคนหกคนสิบคนยี่สิบคนได้นะครับขอให้เรามีส่วนมีส่วน ฝ้ายนั้นเราจะต้องอธิษฐานจิตอธิษฐานจิตแล้วเราก็เก็บใส่กรวย กรวยซึ่งเป็นกรวยใบ ใบตองเป็นกรวยที่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็ หลีกทางกันไม่ให้กันเข้าไป เข้าไปทุกคนจะมีส่วนร่วมหมดนะครับเป็นประวัติศาสตร์เป็นประเพณีปีหนึ่งมีครั้งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีนั้นมีสองแห่งเท่านั้นนะครับถ้าเราพลาดโอกาสแล้วไม่รู้ว่าเราจะ หาบุญมหาบุญจุลกฐินอย่างนี้ได้อย่างไร เพราะฉะนั้น ประชาชนญาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงจึงหลั่งไหลมาเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวงแบ่งบุญกันแบ่งกันนะ แบ่งกันต่างคนต่างก็ได้บุญ เพราะฉะนั้นก็ มีดอกหนึ่งดอกก็อย่าแย่งกันนะมีดอกหนึ่งดอกก็เก็บด้วยกัน ถ้ามันมีสามดอกก็ไม่จะแย่งกันไม่ใช่เก็บด้วยกันอ้าวเราเก็บด้วยกันเด้อจับด้วยกันอธิษฐานด้วยกันอนุโมทนาด้วยกัน
รอ รอรอสัญญาณก่อนนะครับอย่าเพิ่งเก็บนะครับ เดี๋ยวท่านเจ้าคุณจะพาอธิษฐานแล้วค่อยเก็บพร้อมกันนะครับอย่าเพิ่งเก็บครับ ตอนนี้เล็งไว้ก่อนนะครับเล็งไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะอธิษฐานจิตพร้อมๆกันนะครับ
เอาพนมมือขึ้นแล้วก็นี่เด้อพนมมือขึ้นพนมมือขึ้น พนมมือขึ้น อธิษฐานจิตระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเป็นที่พึ่งที่ระลึกนึกถึงตลอดชีวิตแล้วก็นี่เด้อ ต่อไปตั้งนะโมพร้อมกัน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมะสิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ โต สัมมาสัมพุทธัสสะเสียงดังๆหน่อย นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะดังกว่านี้อีกนะโม ตัสสะภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ให้เสียงดังให้เสียงที่เรานอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้เสียงที่เรากำลังอธิษฐานนี้ดังไปถึงเทวโลกพรหมโลกตลอดถึงขอบฟ้าจักรวาลอนันตจักรวาลเด้อใน